อ่าตอนนี้น้องภูมิอยู่ในบ้านบอลนะครับ ตอนนี้กำลังเอาบอลใส่ท่อนะครับนี่ ใส่ท่ออวกาศเข้าไปนะครับอุ้ยบอลแล้วมันบอลมันกลับมาหาน้องภูมิเองนะเนี่ย เฮ้ย นั่นแหละครับ ใส่ไปแล้วมันดูดขึ้นไปนะครับนี่โอ้ย ใส่เข้าไปเลยครับนี่ปึ๊บ เหมือนมันจะยิงน้องภูมิเองเลย ฮ่า นี่นะฮะ ภูมิจะเอาตะกร้ามารับนะครับไม่ได้นะครับเกือบได้นะครับ เอาแล้วเร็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 ว เอาไม่ขึ้นอันนี้ไม่ขึ้น อันนี้ไม่ขึ้นนะครับเอาไม้ใส่อันใหม่ใส่ช่องใหม่ เดี๋ยวมาดูน้องภูมิรับได้เปล่านะครับไปแล้ว มาแล้วภูมิ เฮ้ยอุ้ยรับได้ด้วยไหนมาดูดิ ภูมินี่ภูมิรับได้ด้วยอ่ะ มาแล้วครับเฮ้ยสองอันเลยครับ โอ้ยเอาวางไว้ก็ได้นะตะกร้า ดูนะภูมิรับได้ป่ะครับ เฮ้ยได้สองลูกแล้วเหรอนายตะกร้า ลูกนี้ขึ้นไปแล้ว โอ้ยบางอันมันก็ยิงไม่ตรงนะครับเอาตะกร้าวางไว้เลย เออ ตรงวางไว้ให้ตรงช่องมันอะ ปึ๊บ มาแล้ว เอาเข้าไปแล้วเห็นไหม เฮ้ยเข้าไหมครับ เข้าไปครับ โอ้ยบางอันมันก็ยิงไม่ตรงนะครับภูมิขึ้นไปที่สไลเดอร์นะครับ มาได้ยัง มาเดี๋ยวสไลเดอร์โชว์ หนึ่งสองสาม โอ้ ต่อไปน้องภูมิจะมานั่งต่อเลโก้นะครับนี่ เดี๋ยวมาดูว่า ผลงานเลโก้จะเป็นยังไงนะครับ จะต่ออะไรเอ่ยต่ออะไรครับถามก่อน
เป็นก็เป็นแบบ เป็น
ต่อเรื่อยๆนะครับยังไม่รู้ว่าอะไรนะครับ
มาทำคลิปสิบชั่วโมงในสวนสนุกนะครับ
จะทำอะไรบ้างครับ
การทำงานที่สวนสนุกได้ในสวนสนุก คือแต่ทั้งคืน
โอเคครับ